กับคอนเสิร์ตที่ไปเล่นมาเมื่อกลางวันเป็นไงบ้าง
สนุกมากนะครับ
เออ
กับลูกทุ่งสุขแพรเนาะอยู่ที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยก็
อา
FC สาวน้อยนาฮันฟ้อนมวนไหล
เออ
ฟ้อนมวนน้ำอุ๋งอิงกับน้ำพ่อโจ
เออ
กับน้ำออมแอมนะครับ
เออ
แล้วก็ศิลปินหลายๆคนต้องขอบคุณ FM ลูกทุ่งรักไทย 90 นะครับ
เออก็สนุกดี
สนุกดีครับ
อากาศเป็นยังไงพ่อ
โอ้ฮ้อนหลาย อากาศร้อนมาร้อนอันนี้ร้อนมาตั้งแต่ตอนกลางวันเลย
เออเออ
ครับ
ค่ะพ่ออาทีนี้หนึ่งประเด็นกับเรื่องซื้อรถยังไงพ่อ
อ๋อประเด็นที่
ซื้อรถให้กับพี่เพชรสหรัฐ
อ๋อคือมันเป็นรถที่เราใช้แล้ว
อา
คือรถมินิคูเปอร์
อา
ถามว่าก็เป็นรถที่เรารักนั่นแหละ
อา
ครับที่เราใช้มาแล้วก็เราเคยประกาศขายไปครั้งหนึ่ง
อา
คือมีคนมาซื้อจะซื้อไปแล้ว
อา
ตกลงกันเรียบร้อยพอดีพี่เพชรทักมา
อืม
เอาให้อ้ายซะ
อา
ก็เลยทำยังไงคือเอาไว้ให้พี่เพชร
ก็คือพ่อให้เลย
ใช่หลังจากนั้นก็คือไม่อันนี้นานแล้วนะประมาณปีหนึ่ง
อาๆ อา
หลังจากนั้นก็คือเดี๋ยวให้ผมไปทำรถให้ดี
อา
ให้เต็มร้อยแบบเพราะว่าถ้าใครซื้อผมก็จะไปทำเซ็นเซอร์แล้วบอกให้มันเต็มร้อยเหมือนเดิม
อา อา
ก็เลยรอพอเขาไปรอเดือนหนึ่งรถเสร็จพี่เพชรก็เงียบ
อา
เราก็เงียบรถก็จอดอยู่ศูนย์เป็นปีเลยนะจากวันถึงวันนี้ก็จอดอยู่ศูนย์ให้ศูนย์ดูแลเลย
<laughs> อา
พอดีอาทิตย์ที่แล้วก็เลยถามพี่เพชรไอ้ไว้ยังไงครับเรื่องรถ
อา
ไอ้ว่าเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
อา
เดี๋ยวไปเอา เราก็เลยคิดไปคิดมาตามจริงเคยคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่พี่เขาทักมาเราคิดไว้50-50อยู่ตอนนั้นเฮ้ยจะให้ตอนนั้นเลยหรือเปล่าวะ
อา อา
ก็เลยยังไม่ได้มี ความคืบหน้าต่อแต่อีกมุมนึง พออาทิตย์ที่แล้ว ผมก็เลยถามแม่ลำเพลินว่า รถมินิเขาเอาให้พี่เพชรรถฟังล่ะ
อา
แฟนก็ไม่ขัดไม่ติดขัด
อา
ครับก็เลยถือว่าเราตอบแทนผู้มีพระคุณกับเรา
ค่ะพ่อได้ถามไหมว่าทำไมพี่เพชรอยากได้รถคันนี้ เคยได้มีแอบถามไหม
ไม่รู้ครับ ไม่ในส่วนที่เรายกให้หรือเรามอบให้ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยเราไม่มอบให้นะ
อา
แกอยากได้
เออ
สำคัญคือแกอยากได้
เออ
และพี่เพชร เป็นคนที่มอบเพลงจุ่มแบบที่ให้เราให้โดยไม่มีเงื่อนไขเราก็ตอบแทนพระคุณท่านให้ไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน
อา อา
ใจวัดใจลูกผู้ชายไม่บอกรักกันยากอยู่ที่หัวใจใจแรกใจใจวัดใจ
เออ อาแล้วเป็นไงบ้างล่ะพี่เพชรเขาได้พูดอะไรกับพ่อบ้างหลังจากเอารถไปให้
และวันนั้นผมเซอร์ไพรส์พี่เพชร ทำอะไร100,000ให้พี่เขาบนเวที
เออ
และพี่เขาก็เอามาในมาคืนเมื่อวานนี้ พี่เขาไม่รู้ ทั้งวง มีรู้อยู่4 คน
เออ แล้วเป็นไง
มีผู้จัดการมีแฟนผมแล้วก็มี พี่ท็อปสราวุธ
อ่า
คนที่ดำเนินเรื่องแบบเซอร์ไพรส์ไง
อ่า
ขณะคนขับ มินิคูเปอร์จากบ้านแพงมา เนี่ยมาถึงกรุงเทพยังไม่รู้เลยว่าขับมาให้พี่เพชร
ยังไม่รู้เลยเออ
ยังไม่รู้กลัวมันหลุดไง
เออ
เอาตัวขนาดทีมข่าวทีมเรายังไม่บอกกลัวมันหลุด
เออ
กลัวข่าวหลุดก็เลยคิดว่าเขาต้องมาทีหลัง วันที่มอบรถอยู่แล้ว
อ่าแล้วพี่เบสได้พูดอะไรกับพ่อมากพอแบบพอพ่อโจพ่อให้รถเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณแกก็ดีใจ
เออ
ครับ แกก็แอบมาแซวเล่นแอบมาแซวเล่นกูไม่เอาคืนนะ
<laughs> เออ
ผมแล้วผมไม่เอาคืนก็เหมือนเงินแสนน่ะ
เออก็ พ่อถามถึงความตั้งใจเพราะหลายคนสงสัยว่าแบบ พี่เพชรเนี่ยมีบุญคุณกับพ่อยังไงพ่อถึงยอมลงทุนเอารถคันนี้ให้เลยอยากให้พ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
หมายถึงว่า
ความผูกพันระหว่างพ่อกับพี่เพชรอย่างเงี้ย
มันอยู่ในใจดีกว่า
อ่า
คือเราเป็นคนคนหนึ่งที่ เอาตรงๆก็ รู้บุญคุณ
อ่า
พ่อแม่สอนมาคือ สิ่งไหนที่เราตอบแทนพระคุณไม่ว่าจะเป็นคนที่ดีกับเราหรือต่อสังคม
อ่า
ครับซึ่งพี่เพชร ถามว่าสนิทกับพี่เขามากไหมก็ไม่นะ แต่ว่าด้วยใจมันแลกใจใจวัดใจเราก็เลยพอรู้ว่าเอาผู้ชายคนนี้
อ่า
เขาไม่ธรรมดากับเราเขามารักเราคบเรากับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ไม่หวังผลประโยชน์
อืม อ่า อ่า
ครับ คือตอนแรกๆพี่เพชรมอบเพลงให้เราเนี่ย ทั้งเพลงทั้งดนตรีเอามาให้ไม่ได้ว่าเอามาจากบาทเท่านั้นเท่านี้ค่าเพลงเท่านั้นค่าดนตรีเท่านี้ไม่มีเลยแล้วมาบังคับให้ผมร้องด้วย
เออก็เลยเป็นความประทับใจ
มันก็เลยปัง ครับแล้วก็ในจังหวะนั้นคือสาวน้อยกำลังเซซ้ายเซขวาอยู่
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเจอวิกฤตหลายๆอย่างทั้งนางเอกออกจากวงทั้งนางเอก
อ่า
แล้วก็นางเอกใหญ่ออกจากวงทั้งเวทีเครื่องเสียงก็ไม่มีไม่อยู่ พอดีจบแบบที่มาดังขึ้นมาพอดี
อ่า
ครับแล้วก็คน cover อยู่เป็นกระแสมันก็เลยทำให้เราผ่าวิกฤต มาหลายๆด้าน
อ่า
มีวันนั้นถึงมีวันนี้
อ่า
ครับมีเพลงจบแบบที่พี่เพชรมอบให้วันนั้น
อ่า
ครับ
ค่ะพ่อกับตอนนี้แอดมินได้มาครบยังคะ
อะไรนะ
แอดมินที่จะมาดูแล
แอดมินอย่างน้องคนนี้เหลืออีกหนึ่งคนอยู่แต่ว่า4คนก็โอเคอยู่ครับ
อ่า อ่า
ตอนนี้แอดมินก็กระจายกันทำงาน
อ่า
ครับค่อยบอกค่อยสอนไปเรื่อยๆ
เออ
เราก็รถตู้คันหนึ่งมอบรถตู้คันหนึ่ง
อ่า
สัมภาษณ์ได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยกำลังถ่ายกล้องอยู่เนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่ะพ่อแล้วค่ะคำคอมเมนต์ที่มีคนบอกว่าเพลงพ่อไปซื้อยอดวิววันนี้พ่อรู้สึกไงบ้าง
เราจะห้ามเขาคิดก็ห้ามไม่ได้เนาะ แต่สำหรับผมก็มันเป็นที่
<laughs>
แบบ เขาบอกว่าเราซื้อยอดวิวเคยเห็นยอดวิวเยอะ
เออ
ครับ ซื้อได้อย่างไรดูจากคอมเมนต์จากคนไลค์
อืม
จากคอมเมนต์และคนไลค์เยอะ
อืม
เป็นแสนเลยนะครับเพลงอุ้งอิงคอมเมนต์200,000นะ
อ๋อ
แล้วก็คนกดไลค์คนกดถูกใจแสนกว่าอย่างเพลงพ่อโจก็จะเป็นแสนแล้ว
เออ เออ
คอมเมนต์8 วันก็ คนกดไลค์เป็นแสนแล้ว
เออ เพราะ พ่อขาอย่างวันนี้เดี๋ยวมีพี่จินจะมาร่วมงานด้วยกับความคืบหน้าของน้องกับพี่จินตลาเป็นไงบ้างคะในเรื่องของเพลงหรือการเตรียมถ่ายทำ
วันนี้เห็นอาจารย์บิ๊กภูมิลินโพสต์แล้วว่า พี่จินสั่งให้ ครูบิ๊กภูมิลินแต่งเพลงแล้ว
อ๋อ
ครับก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราในฐานะผู้น้อยได้รับเกียรติสูงส่งจากศิลปินผู้ใหญ่ถือว่าเป็นเสาหลักของวงการพี่จินตลาเนาะ
อ่า อ่า
ครับถือว่าเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจในตอนนี้
อ่า
ครับ
อันนี้ได้มีการวางแผนจะเริ่มถ่ายทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ไหมพ่อ
ยังครับเพิ่งถามเรื่องผมกับผู้จัดการพี่จินก็ถามกันว่าจะเอาเพลงแบบไหนแบบไหนต้องการเพลงแบบไหนแค่นั้นครับ
อ่า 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 แล้วเพลงมันจะออกมาแนวไหนพ่อ
ก็น่าจะเป็นหมอลำอยู่แล้วพี่จิน
หมอลำสนุกสนุกใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะครับประมาณนั้น
อ่า อ่ะพ่อฝากหน่อยฝากให้ติดตามแอดมินแต่ละคนหน่อยตอนนี้เขาเรียกนะสาวน้อยสเตชันนะ
ฝาก สาวน้อยสเตชันสถานีความม่วนของลำเพลิน
เออ
ครับ กับ YouTube ช่องสาวน้อยเริ่มจากเที่ยง นะครับก็จะแดงตลอดก็จะสดไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่าอ่า
แล้วก็มีคลิปให้ท่านชมที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งคลิปทั้งสดนะครับกับน้องแอดมินถามสัมภาษณ์ได้เลย
ได้ได้
ตัดสินใจได้อย่างไรอะไรนะอันนี้น้องไมค์กำลังถ่ายตัวนี้แล้วยังคนเดียวก็ไปถ่ายทอดสดข้างหน้าก็แบ่งกันถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไร
อ่า อ่า อ่า
ครับ